ให้ดูหน้าโหลดก็จะ What ได้ดูหน้าโหลดของมันสิ ได้ดู โอ้ my god อะไรเนี่ย และอะไรนะ อะไร โอ้โห เกมหาอะไรเนี่ย ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะผม Underface เดี๋ยว
เสียงที่ออกมาก็ไม่ได้โอเคเลยอะสำหรับนุ้ยอะฮะ ไม่เขาไม่น่าขับเรือนั้นนะเนื้อเพี้ยนนะเพี้ยนคิดว่า หมายเลขสี่เนี่ยเพี้ยนเพราะเป็นคนร้องเพลงแล้วนิ่งการที่เราจะ
อะไรของมันเนี่ย
ให้ได้เนี่ยมันจะต้องมีเส้นของจังหวะเพราะฉะนั้นหมายเลขสี่เนี่ยเขาร้องเพลงเพี้ยน
โม
ดูจากบุคลิกไม่น่าจะ
อาวุธเอปอย
ไม่ดีน่าจะเพี้ยน
อาวุธเหมือนเราจะได้ไรเฟิล มาเราเริ่มเลยครับคิวรถเฟส คืออะไรวะ มันจะเป็นเกมให้ฆ่าแอนูมินาติหรือเปล่า ผมคิดอย่างนั้นนะ อยากรู้จริงๆใครเป็นคนสร้างเกมนี้ ได้ดูนะอะไรเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็เจอ น้ำมัน อะไรนะยิงตู้โห เฮ้ย กูหน้าตา ยิงแม่ง เฮ้ย อะไรนะ อย่าเข้ามาใกล้กูนะ สัตว์ นี่นะฮะ อย่าเข้ามาใกล้กู ไม่ ไม่วัน ไม่ได้แดกกูหรอกก็จะ ได้แดกกูแล้วแดก แล้วเฮ้ยอะไร อะไร
เพราะอะไรคะ
ไม่รู้
ไม่นะยิง ยิง
รู้แล้ว
เอลูมินาติ เอลูมินาติ อิลลูมินาติ อิลลูมิน แล้วก็ อิลลูมินาติสีชมพูอิลลูมินาติ สีชมพู
ใช่ค่ะ พี่ว่าก็น่าจะเพราะนะสำหรับน้อง เพราะว่าดูแล้วเป็นสาวร่าง น่าจะร้องเพลงให้ต้นไม้เธอฟังประจำนะคะเพลงอะไรดีคะเพลง
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า อะไรเล่าไอ้อลูมินาติอะไรบางนักหนาเนี่ย อะไรบางนักหนา กูเห็นหน้าไอ้ลูมินาติเลย
เป็นไปได้นะ
เอาอาจะ What the fucking
เนี่ยเป็น percussion ในการที่จะตีจังหวะไปเรื่อยๆ
What?
sense ของดนตรีเขามีนะ แล้วก็ ติดใจอยู่นิดนึงว่า
อะไรของมัน
รูปปากของเขาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอยู่ก็เป็นหุ่นยนต์ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการแกล้งก็ได้
อะไรของมันเนี่ยเลเวล 2แล้วครับ
ฉะนั้นขอเป็นว่าหมายเลข 5 ร้องเพลงเพราะไว้ก่อน
อันนี้ unlock level 4 แต่อันนี้ unlock level 3
ดูจาก
แล้วก็ดู purple
ลักษณะรูปปาก ที่พยายามขยับ
unlock level 4 ไอ้ห่า
ในคลิปนะครับไม่น่าจะร้องเพลงได้เพราะ
มาได้เวลาอีกครั้ง
ไม่น่าได้นะ
เกมหาอะไร
ไม่น่าใช่ครับน่าจะเป็นการเมคขึ้นมามากกว่า
โอ้โห อะไรเนี่ย
เอาว่าเสียง
ยิง
เพี้ยนครับ นักร้องปริศนาหมายเลข
ยิง ยิง
6น้องมิ้นนะครับ
ยิง
อายุ
ยิง
23 ปี เป็นนางแบบ
ยิง
แล้วเขาไปเอาผ้าจีวรมาทำไม
มาทำไมเรา
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
เฮ้ย
แอนูมินาติ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นคนเดียวไหมไม่ไม่เคย
แอนูมินาติ ถ้าได้ shotgun มันคงจะดี
ไอ้บ้าขนลุกเลย
ยิงอีกหนึ่งทีก็เดส นี่นะเฮ้ย what the fuck
อ้าว เฮ้ยฟอส
อะไรวะ what
กลัว
ยิง ยิง ปลา
โอ้ยอมแต่งทำกันถึงขินาดนี้เลย
ย ง ได้ปลามา
ไม่ธรรมดานะ ฟังเสียงดีๆนะครับ
เอาเดี๋ยวหมดแล้ว จู่ๆก็หาย มา
คิดด้วยกันไว้แล้วว่า
แอนูมินาติ แอนูมินาติ
หลอกสอนหลอกถ้าเราคิดว่าเขาเพราะ
ไอ้นี่ก็มา ไอ
เขาจะสอนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
แอลูมินาติ เอายิงไม่โดน
และสอนเข้าไปอีก
ยิงโดนข้าง
หลอกสอน
เข้ามาทำไม ฮะจะจูบกูเหรอ
หลอกแล้วหลอก
จูบกูเหรอ
คิดว่าหลอก
จูบดูเหรอ จูบดูเหรอ
ไม่น่าเพราะ
ยิงแม่งไม่โดนเลย อะไรแล้ว
เพราะว่า
โอ้โห
เหมือนจะเขาดูตัวเล็กแต่แบบมีพลังบางอย่าง
อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย กูเห็นเลย
เนี่ยก็เป็น
แน่เป็นกระสุนระเบิดได้ครับผม
แต่ดูจากท่อนตรงนี้ก็น่าเป็นไปได้เสียงที่ออกมามันเดายากไม่ว่า
โอ้ นิวเคลียร์สองอันนี่คืออะไร นิวเคลียร์
นะครับ
นิวเคลียร์และอะไร
แต่ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเพราะ
นี่นะ
โอเคคุณ
นี่
ทั้งเรื่องราวแล้วก็
เอ็กดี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 มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ดูผม
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ลักษณะดู
ขึ้นมาทำไมแล้ว ขึ้นมาเหมือนกับกลายเป็นลูกกระสุนธรรมดาอีกครั้งครับ น่าจะตอนแรกที่เป็นลูกกระสุน โอ้ยิ่งกินยิ่งยิงแล้วยิ่งเลือดเพิ่มไออลูมินาติ อะไรเนี่ย
อันนี้คือแบบ
อะไรเนี่ย
ชอบตาม
อลูมินาติจออลูมินาติอะไรเนี่ย
นั่นอะไรเนี่ย
What the
ไข่ดาวยำไข่ดาว โอ้ย
What the
เข้าใจนู่นนี่
ยิงแม่ง เดี๋ยว นี่ไง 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 เดี๋ยว นี่นะ เป็นไง โคตรมัน ยิงแม่ง ยิงแม่ง กูแทบจะสลาย เยอะไปแล้ว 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 เดี๋ยวเวลาเรา ลูกกระสุนระเบิด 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 โอ้ ลูกกระสุนระเบิดเอ๊ะดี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  อะไรครับลูกกระสุนระเบิดแล้วก็ลูกกระสุนระเบิด นะครับอะไรของมึงอะไรของมึง ไปแล้วค่ะ ยิงให้ตายห่าเอ้ยเพิ่งขึ้นมาเหรอคะ
ของเขาเหมือนมีการใช้งาน
ไงล่ะฮะ ไงล่ะฮะไงล่ะ
ตัวนี้หน้ามันหลอกมาเลยฮะมาเพื่อให้หลอก
ไอ ML ซูด มีบูสองครับผม แรงขึ้นหรือเปล่าและอะไรเนี่ยใช้ดูสิ ไม่อยาก ใกล้ อะไรเนี่ย ยิง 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 ยิงโอ้โหได้ไม้ เยอะแค่ เข้ามาใกล้ทำไมเรา โอ้โห เอ๊ะดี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 มันจะมีไดนาไมต์ระเบิดมาทุกลูก แต่อันนี้เดี๋ยวดู ทำไมเหมือนไม่มีอะไรเลยนี่แน่ ไอ้ลูกสีชมพู เอ้า หายไป ไอ้นี่มึงก็อะไรนักหนาเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มแบบมาแบบอิสระแล้ว มันเริ่มแบบมาแบบ อิสระแล้วเริ่มไม่มีอะไร ยิง นี่ไง นี่ไง นี่ไงยังเป็น นี่ไง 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 สนใจแต่อันนี้สนใจแอนิเมนาติบ้างก็ได้นะ นี่ไงสนใจแอนิเมนาติบ้างไอ้นี่ก็ด้วย เดี๋ยว เลือดกูเหลือแค่นี้แหละ อ๋อจะบูทแล้วก็ เดินกันไป โน่ เหลืออยู่5ก็เหมือนเดิม ก็ไม่ใช่มันก็เหมือนเดิมไม่ใช่หรือ อ๋ออันนี้เหมือนกับเป็นปืน กล วอลเปเปอร์ โอ้โห อะไรเนี่ยโอเค ไหนมาลองทดลองปืนใหม่หน่อยสิ ปืนใหม่ เป็นปืนกลครับผม ปืนกลแต่ไม่ค่อยแรงนะเนี่ย แต่เหมือนว่า ปืนกลไม่แรงครับแต่ยิงกลดี ยิงชอบอะไรกลๆนี่ ไงละตูมเรียบร้อยยิง เกมหาอะไรเนี่ยนี่ไง ยิงดู เออ ไอ้นั่นมันจะระเบิดเรานี่ไงไอ้ดูมินาติก็จะมาขย้ำเยี่ยว ส่วนไอ้นี่เร็ว เร็วมาก เอ้ยเป็น The Flash หรือไง มึงคิดว่าตัวเองเป็น The Flash เหรอ มึงคิดว่าตัวเองเป็น The Flash เหรอ Ready นิวเคลียร์ What the fuck ตูมเรียบร้อย
เคยร้องเพลงค่ะเคยมีวงสมัยมัธยมค่ะ
เหมือนจะ damage 4นะครับผม เมื่อกี้มันบอกว่าบวก4 damage จะ4นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่แล้วลูกกระสุนระเบิด นี่ ยิงปืนกลยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ยิ่งดีเข้าไป อะไรวะเนี่ยเร็วไปไหม อยู่ตรงนี้นะเราขับเร็วเกินไป นี่ไง Double drill ready ตูมใช้อะไรใช้หมด นี่ผลระเบิดก็มาเลย เย้ นี่ ไงคะไงคะ ready เรียบร้อยแล้วตูม มันฮาเลยหมดมันฮาเลย
มากมาย
มาเลย
เป็นผมลิขิตหรือเปล่าครับ
ยิง ยิงอะไรแล้ว เออมินาติไม่ใช่มินาติเอลูมินาติ เจ็ดจีดี ตอนนี้เริ่มกระตุก เริ่มกระตุก อะไรล่ะ โคตรมัน ตอนนี้เหลือแค่ไอ้นี้แล้วครับ damage มันจะเพิ่มขึ้น ตอนแรกนี่ ยิง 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 ยิงทุกโลกทุกมุม อ้าวปืนหมดแล้ว ยิง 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 กลับมาเป็นปืนโง่ๆปืนนี้ปืนนึง อ้าว จะเดทจะเดทแล้ว นี่ไง อ๋อ นี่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  อะไรแล้วเอามาระยะใกล้ทำไม อะไรเนี่ย My car You sucks. เกมห้าเลยเนี่ย สุด